โอเค น้องธนัชนะครับ เพิ่งตื่น เมื่อคุณเพิ่งตื่นแล้วสมองยังหลับอยู่
จิ้งจกตกในตู้ปลาแล้วซื้ออูฐมาเลี้ยง
ฮะ
อะไรนะ หูฟังมันวิ่งหนีกระเทียมแล้วตอนนี้ปลาโลมามาเยี่ยม
เออ
ปลาโลมาอะไรตื่นได้แล้วตอนนี้9 โมงแล้วเร็วๆอ๋อโอเคขอโทษขอโทษ
อันนี้ต้องน้องเอาอะไรพี่ดูแล้ว <laughs> เคก็กลับสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ อยู่กับผมชีวัตและก็วันเสาร์เมามีมนะครับอาทิตย์นี้จะเป็นยังไง มีมจะปนกันอยู่แล้ว ระหว่างวันเสาร์กับวันพุธนะครับ แต่ก็ช่างมัน <laughs> เพราะยังไงก็เป็นมีมจากน้องๆจากทางบ้านนะครับไปจะขำหรือสงสารดีเนี่ย
さあトレーニングタイム。
โอเค
ちょっと待って、私も。いいぞ。
โอเค
ちょっとお姉ちゃんやめて。
โอเคโอเคอันนี้ได้อันนี้ได้อันนี้ได้ ส่งครั้งที่51ครับแกล้งคนอย่างปั่นดูให้จบ จะแกล้งยังไง
เร็ว เออเร็ว
โอเคจะแกล้งยังไงอ๋อหน้ากากแมส
เอาดีมันเห็น
เอาอาจารย์ <laughs> แมสเท่แมสเท่ <laughs>
หาเล่นไอ้เหี้ย
เฮ้ยอยากได้ว่ะ ผมจะใส่ไปเดินคลองถม แล้วให้คนตามถ่ายแบบนี้แหละ <laughs> เดี๋ยวต้องดูให้จบต้องดูให้จบ
ไปยืนตรงกลางอ่ะ
โอเคต้องไม่
โอ้ยแล้วก็ให้กูถ่ายแล้วค่ะ
เอาไม่มีใครสนใจ
เอามึงทำเลย อย่าทำเลย
โอเคจะทำอะไรอ่ะรอดูอยู่เนี่ย
เออดีสุดยอด
วันพุธวันพุธ เฮ้ยน่าสั่งนะน่าใส่นะใส่ไปเดินคลองถมไปเดินถนนคนเดินอะไรแบบเนี้ยคุณพ่อฮ่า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 
พี่น้องครับ
ครับ
ลูกสาวผมมันบ้าผู้ชาย
ครับ
มันบ่คิดสิไปรับใบปริญญา
เอาคือวางสั้น
มันไปรับแต่ผู้ชาย
เอา
ผมบ่รู้สิเฮ็ดจังใดแล้วมันมีวัดใดรับได้เนี่ยครับสิพามันไปออกผู้ชายผมโอ้ยออกบ่ไหวบ่ไหวตายตายตายนายครับซ้ายรับบ่ได้
มีการซ้ายรับบ่ได้อีกต่างหากเฮ้ยพ่อใหญ่วันเสาร์หม้อมีมผมจะออกคลิปให้ได้เลย วันเสาร์เมามีมขอแถมครับพี่ชีวาวโอเค
ผมชื่อชีวาวก็ได้อะ
เมื่ออกหักเพื่อนคนอื่น
โธ่เพื่อน ไม่เป็นอะไรหรอก อกหักมันก็ไม่ตาย
ใช่
เดี๋ยวก็มีใหม่ได้คนอื่นมีเยอะแยะ ไม่ต้องเสียใจหรอกเพื่อนยังมีกูอยู่นะสู้ๆสู้ๆกูบอกมึงแล้วไม่ฟังกู กูบอกมึงแล้ว
มันจะแย่มากกว่านี้นะถ้ามันกลับไปคบกันแล้วเรากลายเป็นหมาเนี่ย อันนั้นนะแย่จริงส่งครั้งที่90ครับโอ้เยอะนะเนี่ย การตอบเมนของพ่อค้าส้มในตำนาน อ่าฮะ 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 โอเค ผลไม้นี้เรียกว่าอะไรตอบที <laughs> น้องเอาอะไรมาให้พี่ดูชัดๆเลยแบบนี้ ไม่ทันทุกรอบเลยครับหวังว่าครั้งนี้จะทันครับ
กางเกงเนี่ยมึงใส่มันสูงๆหน่อยได้ไหมเป้าแตกแล้วกี่ตัว
โอเคจะมีการประชดกันเกิดขึ้น
มึงไม่ชอบกูอ่ะ
กะแล้ว
ตอแหลอีกแล้ว
กะแล้ว จะมีการประชดกันเกิดขึ้น ขออีกสักครั้งเราจะลงคลิปให้ได้เลยมาแล้ว ภาค2กีครับ มันมีภาค2ด้วยเหรอไอ้จงเติมกีเนี่ย โอเคคลิปค่อนข้างยาวนะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมจะตัดออกบางส่วน
จงเติมคำว่ากีในเครื่องใช้ไฟฟ้าไป
เอานี่เอาเครื่องใช้ไฟฟ้า
กระทะไฟกี
เอากระทะไฟกี
ไดกี
ไดกี
เตากี เครื่องหนีบกี
The fuck เครื่องหนีบกี เอาเจอนี่ไปปั่นเลยมึง
งั้นก็เครื่องม้วนกีไปเลย
เครื่องเอา ไม้หมดทั้งหนีบทั้งม้วนเนี่ย กีมันจะเป็นยังไงเนี่ย
จงเติมคำว่ากีในสถานีรถไฟฟ้า BTS
โอ้โหยาก
ชิดกี ปากกี สามกี
เดี๋ยว
อุดมกี
อุดมกี
อะไรอะ เพลินกี
โอเคเชื่อแล้วว่าเพลินจริง
คนแถมเยอะแต่ไม่เป็นไร
จัดให้
ไม่มีตังค์ มี2อันโอเคผมรู้แล้วอะไรมันจะเกิดขึ้น ใช่ชัดเจนมีคนเล่นเยอะแล้ว อยากออกคลิปอีกรอบครัชโอ้ครับแหมผมก็ไปอ่านครัชซะงั้น ตัวอะไรวะเนี่ย E.T. เหรอไม่ใช่ไดโนเสาร์
Shut up.
อ่าฮะ Try not to laugh hard mode โอเคอ่ะผม challenge accepted ไม่หยุดโอเค ดูสิผมจะขำไหม
Oh, come on.
น้ำมันแพง แมวร่วง
People are freaking out about this fucking lightning. I don't see any lightning.
Good job.
Oh, shit.
อือหือ
Five Whoppers and five more Whoppers.
Boa semana pra você, meu amor. Tá bom, então.
ไม่ได้กิน
Hi.
Fantastic. เยี่ยมมากอันนี้แฟนต้า
โคคาโคลาสติก
โคคาโคลาสติก โอเคโอเคไหวพริบดี ครั้งที่4ครับฉันจะออกคลิปให้ได้เลย
อ๋อ
มันจะไปแกล้งเขาแบบนี้ทำไมเนี่ยเทรนใหม่ เรียบร้อยนะครับ
อ๋อ
อย่าหาทำนะจริงๆแบบนี้ นายเป็นไรไหมเพื่อน
Why'd you do that?
ทำแบบนั้นทำไม
Why did you do that?
ทำไมทำไม
อ๋อ
เป็นอะไรเนี่ย ไอ
Hey. What?
อะไร
Get the fuck away from me.
ไปไกลเลยนะ
What you think you are? What?
อะไรอีก
อ๋อ
โอเค
What?
เพื่อ ส่งครั้งที่เท่าไหร่ไม่รู้แต่ยังไม่ออกครับผมอ่าฮะจริงดิ เอ้คุ้นๆอยู่นะเราเนี่ยใช่ไหม <laughs> ใช่ไหมเนี่ย การจามในแต่ละแบบ ตะกี้ไม่จามแล้ว อันนี้ก็ไม่เอา เรียกว่าจามเหรอเนี่ย ไม่ใช่ละ
About to sneeze.
โอเคจามแบบไก่ขัน จามแบบเขินๆ ใช่ไหม จามแบบมีน้ำมูก โอ้เป็นตอน <laughs> อือหือ อืม อืม ยิงรัว3นัดซ้อน แล้วทำไม จามแบบน่ารัก
为什么我打喷嚏你们就要耍可爱？
โอเค ผมแถมให้ จามแบบ slow motion โอเคนะครับก็สมควรเก็บเวลาแล้วสำหรับคลิปในวันนี้นะครับก็ขอบคุณน้องๆด้วยนะครับที่ส่งคลิปมาร่วมสนุกกันส่งมีมาร่วมสนุกนะครับคลิปนี้ค่อนข้างมันนะครับถึงแม้ว่าจะ ผิดโจทย์ไปนิด <laughs> แต่ไม่เป็นไรอยู่ร่วมกันได้นะครับขอบคุณจริงแล้วก็ขอบคุณท่านผู้ชมด้วยนะครับที่รับชมรับฟังมาขอบคุณมากแล้วเจอกันใหม่ part หน้าบายสวัสดีครับเจ๊ ชอบไหมจามแบบ slow motion ใครกินข้าวอยู่ขออภัยด้วยนะครับ อี